ไอ ดี นี้เติมไปแสนห้าละของแท้กูบอกเลยน้อง ถ้าเกิดแบบใครได้ราคาถูกกว่าโดนจูบ
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์นะครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี ร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้ชัวร์เจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม FC ออนไลน์ซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม หรือว่า ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่น รับดึงนักเตะขายยากซื้อขายนักเตะหายากนอกจากนี้ยังมีเติมเกม อาร์ วี Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
มาครับทุกท่านวันนี้ครับ ไอ ดี ของไอ้มอด ซึ่งไอ้มอดมันกลับมาแล้วนะครับ หลังอาหารมื้อเย็นจัดไปอีก ห้าหมื่น บาท จัดไปอีก ห้าหมื่น บาท รัฐบาลทุย จัดไปครับทุกคน ห้าหมื่น นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ เคเพื่อน ไอ ดี นี้เติมไปแสนห้าละของแท้กูบอกเลยน้อง เราจัดไปแบบ non-stop กด สองร้อย แล้วถ้าเกิดขาดเดี๋ยวกด ยี่สิบ นะครับไป นรก เฮ้ยอ๋อ มัน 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 คือผมกดผิด ผมไม่ควรกด สองร้อย แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันเริ่มมาสี่ตั๋วแล้ว โอ้โห กูช็อกเลย แม่งมาสองใบ โอ้โห แล้วไม่มาเลยเหรอ โอเค โอเค เจ็ดใบเลย อันนี้สวย อันนี้สวย ถือว่าทำกันดี ถือว่าทำกันดีนะครับ ไอ้กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะ กูว่าตั๋วมันเริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน ทำไมกดสองร้อยแล้วมันเริ่มได้ตั๋ว เอ้า ไปกดผิดอีก โอ้โห โอ้โห โอเค โอเคจบ โอเคจบ กาลีน่า มึงกับกูจบกันเพื่อน กะโหลกเป็ดชิบหาย โอ้โห สี่ เฮ้ย กูว่าแม่งไม่ใช่แล้ว เย็ดกระเบื้อง อ่าไป โอเค หกใบอย่างนี้คุยกันได้ ไม่ไม่ใช่มาสองสามใบ แต่ไม่เป็นไรน้อง ที่พูดจริงไม่เป็นไร เพราะว่าอะไร อันนี้กูไม่ได้ตอแหลนะ พูดจริง ของตรงเนี้ยไม่ดีอ่ะ แต่ของในเกมอ่ะ ขอให้ดีแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมเติมไปห้าหมื่นใช่ไหม แป๊บเดียวกูกดไปสองหมื่นห้าแล้วน้อง ทำไมการใช้เงินสองหมื่นห้ากับเกมกาชาปองที่แม่งเหมือนกูนั่งปั่นสล็อตเนี่ย มันเร็วขนาดนั้นวะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อเกมที่เรารัก กูยอมปล้นตู้บริจาควัดมาให้ได้นะครับ กาลีน่า ถ้าเกิดได้ฟังแล้วอ่ะ ขอของดีๆหน่อย ไปปล้นวัดไหนมาครับ ไม่บอกครับ เดี๋ยวมึงทับลายกู การเปิดกิจหน้าเว็บอ่ะ มันเป็นเหมือนการขั้นเวลา เพราะของจริงๆแล้วอ่ะ พวกมึงรู้ใช่ไหมน้อง อ่ะ จัดไปครับเพื่อนชาย โอ้โห เพื่อนมึงก็ดูเอาแล้วกัน กดสองร้อยกูได้สองใบอ่ะ โอเค ถูกแล้วแหละที่มึงทำกับกูอย่างเงี้ยกาลีน่า มันถูกแล้ว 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 ฮะ ดูดิ ดูดิ โอเคไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็เติมเพิ่มเนาะ ตรงนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะครับแสนห้าได้อยู่สองห้าเจ็ดตั๋ว ขึ้นมาอยู่อันดับสี่สี่หายปะไปดูในเกมครับผมมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กูขอจัดหน่อยละกันห้าหมื่นเนี้ยไหนพวกเองเอาปากเหม็นๆของเองพูดมาสิน้องห้าหมื่นมันต้องได้เท่าไหร่ครับน้องชายของพี่พี่จัดให้ เงิน M ก็ได้ประมาณล้านล้านเนาะซึ่งจริงๆผมถือว่าไม่เยอะนะระดับห้าหมื่นอ่ะมึงควรการันตีเงิน M ให้มันแบบอย่างน้อยก็ต้องสองสามล้านปะวะเฮีย โอ้โห ห้าสิบเค ต้องดีอาร์ตมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเค แล้วเพื่อนตอนเนี้ย ไอ ดี เนี่ยจัดไปเพื่อน ก็ขอกดทีละใบนะขอกดทีละใบ เป็ด อันเนี้ยเอาจริงนะผมยังไม่เห็นผมยังไม่เคยได้โอ้โหฟานดิเปิดเยอะมากเลยนะการ์ดใบเนี้ยเปิดเยอะจริงๆปัปเป้หรือว่าเบลลิงแฮมเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลยมึงว่าแม่งล็อกไหมล่ะ กูจะหลุด ซาร่าโอเคก็ค่อนข้างแพง นะครับนะครับนานๆทีหลุดมา คิมินแจโอเค คิมินแจ คิมินแจอะไรห้าหมื่นโอเค ว่าถ้าเกิดมีตังอ่ะผมโคตรแนะนำให้ซื้อเล่นเลยนะแม่งเร็วมากและตัวใหญ่เหมือนเหมือนเกมเราอะ developer แม่งเป็นเกาหลีแล้วแม่งทำตัวชาติแม่งโกงอะแน่แฮร์รี่เคนตัวประจำมีคนบอกเป้ออกแล้วเห็นคนได้
กูว่าบามันได้เงินแน่อะเงินไวแต่
อ่าจริงๆมันออกทุกตัวแต่มันได้ยากเอ้ยซาร่ามาเบิ้ลว่ะอันนี้โอเคแสนล้าน เดี๋ยวผมขอที่ใบนี้ก่อนแล้วกันนะ จัดไปห้าใบ แค่ละ จัดไปห้าใบกูจัดให้นะเพื่อน คุณได้ดีอาร์แล้วนี่ดีอาร์เลี้ยวเดี๋ยวกูสอกเบลลิงแฮมมึงจำความรู้สึกนี้ไว้นะ ตอนบวกแปดอ่ะมึงจำความรู้สึกตัวแบบนี้ไว้โอเคไหมโอเคครับน้องมึงจำความรู้สึกตัวพวกนี้ไว้นะบาโตนี่คาวารัตเคเลียคิมมิชคือเอาจริงนะกูงงเหมือนกันนะว่าเวลากูเปิดบวกห้าตัวดีๆมาเพียบพอกูเปิดบวกแปดระยำทันทีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยจัดไปครับหนึ่งใบอันนี้เข้าใจได้ผมเชื่อว่าไม่มีใครหวังของแพงๆจากใบนี้มึงดูการ์ดด้วยอ่ะกูสิบใบพวกมึงเลยแล้วกันพวกมึงจะได้ไม่ด่ากูเกลือไง
เป็น ผมขี้ไปด้วยดูพี่ไปด้วย
อืม ท้องโลกเลยอะดิ ระบ้า ซี ดี เอ็ม คอเรกา เอมเรชานฟูเรียพูสามแสนล้านไตเร็วลามาเซียนเหมือนขวัญลามาเซียนอะนะครับน้องชายพี่ขวัญเขาก๊อปชื่อมาจากไตเร็วลามาเซียนเนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะโดนพี่ขวัญตกกูจะรู้ว่าจัดไปอีกห้าใบครับทุกคน เลวานนะ ฝรั่งเศส ปัปเป้เอออันนี้ปีธรรมดานี่หว่าไม่ใช่ปีหลัก
มาดูเร็วๆควายเปิดกาชาปองฟีฟ่าสี่อิดไอเชี่ยชิ้นหยอกนะ
โอ้โหควายเปิดกระชับปองโอ้โห โอ้โหมึงหยอกแรงไปเพื่อนมึงหยอกแรงไปโอ้โหด่ากูซะเสียทรงกูจะอ้วกขอบคุณครับธันวาขอบคุณมากน้องสับต่อเมมจัดไป เอาจริงใบนี้ก็หาดีๆยากเหมือนกันนะพอมันมีปี เอส พี แอล เอฟ เอ อะไรเงี้ยแม่งกาก เนี่ยครับ แอล บี ปีอะไรวะทีมชาติอะไรโปรตุเกสปะ นูนูนูโน่เมนเดสแค่มีคนบอกรู้สึกจะได้ตัวดีๆกูก็ได้กลิ่นอยู่เหมือนกัน ได้กลิ่นฮาแลนด์นะครับตอนนี้เหมือนกูรู้สึกเหมือนกูป่วยเหมือนกันนะ เอ๊ะ สวัสดีครับคุณซีดเมมหมดนะเพื่อน สิบล้านล้านเอาไปแบงค์ม่วงไอ้เฮียนี่บอกกูสิบล้านล้านไปแบงค์ม่วงเดี๋ยวกูถีบโอ้โหไฟไม่มาเลยเหรอ โอเค เฮ้ยประเทศอะไรวะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่ประเทศอะไรอะน้อง มาเลียโนอยู่มาดริดด้วยเหรอใครวะเก่งมากบอลตัวนี้และมึงไม่ทำ stat ให้มันเก่งๆนะเกิดมันเก่งมากขนาดนั้นอะ เบอร์เจ็ดต่อจากพี่โด โอ้โห ขายออกนะนะพี่แสนล้านอะจริงเหรอขายออกเหรอ เรดบูไลซิก โอ้โหลำรวมไฟไม่มา
ได้กลิ่นฟอลัน
เฮ้ยได้กลิ่นฟอรัน บ้าหรือไงล่ะใครเขาไปดมกลิ่นอย่างนั้นล่ะ ซี บี
ตำนานเรอัลมาดริด
อุ้ยสี่แสนโอเคถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ เริ่มเริ่มมาเรื่อยๆมาเรียงเรียงเริ่มมาเรื่อยๆมาเรียงเรียงอีลิกเซนเออซีมงเคลียขอบวกแปดโอเคอยู่ซีมงเคลีย โอ้โหควาย เหมือนซ้อมตายเนาะมาตื่นตอนนี้คืออุ้ยขอบคุณน้องโฟหนึ่งแบงค์แดงน้องโฟหล่อไงทำงานเยอะต้องพักผ่อนเยอะๆแอนดรีโรเบอร์สัน นะครับแออุ้ยซิมิการ์ด หกแสนโอเคไปเลยไปเร็วเลยไปเร็วเลยดวงกำลังมา สองใบเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสียเวลาโอ้โห เฮ้ย อ่าไป แอนดี้โรสันสกอตเออกูขอโทษแล้วกันกูมั่วหมดแล้วน้องเออกูโลกแล้ว กูจะหลุดเออขอโทษแล้วกันเพื่อนขอโทษแล้วกันเออกูมั่วไงกูไม่เคยดูบอลใช่ใช่ที่มึงถามกูดูบอลเปล่ากูไม่เคยดูเพื่อน ขอโทษแล้วกันนะฮาคิมี่บวกแปดไหมฮาคิมี่สามแสนอยู่บวกแปดอะ <laughs> เอ้ยเอลเอ็น โอ้ย เอ๊ะ เยมัน ซีฮุมเมลพลังไม่เยอะดิฮุมเมลอะ ไอบอลไม่เป็นไรมึงต้องมั่นใจในตัวเองอยู่ที่มือมึงเนี่ยบอลอยู่ที่มือที่มึงเปื้อนขี้อ่ะมือที่มึงทิ่มแทงจิ๋มผู้หญิงในซอยเปี่ยวมาเป็นร้อยคนอ่ะเดี๋ยวกูคุยกับใครอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกูคุยกับใครอ่ะ เชียว ไฟมา สเปน ลามอสเซบีย่าลามอสบวกแปดสองแสนล้าน แอล เอ็น อิตาลี โซล่าไม่มีทางเป็นบักโจบักโจกูให้ถีบหน้าเลย ไม่บวกแปดด้วย ยู ซี แอล เอเดนเชโก นะครับใช่ไหม โอเค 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 ร้อยยี่สิบสอง นะครับการลุ้นบวกแปดได้ได้เกือบหลังล้านล้านผมว่าได้ผมว่าได้อันนี้ผมว่าได้อันนี้ผมว่าได้นะครับพลังมันเยอะเพราะมันอยู่อินเตอร์พลังมันเยอะมันอยู่อินเตอร์ นะครับมันเคยอยู่อินเตอร์ตอนรอบชิงรอบชิง สเปนอีกแล้วสเปนแม่งตัวกากหมด เกป้าเท่าไหร่ร้อยสิบเก้าวะ โอเคสี่แสนโอเคอยู่เนี่ยพวกตัวมันลิดขายได้อ่ะรีบเปิดทีเผลอทีเผลออะไรที่ทีเผลอที่ไรกูพูดคำว่าทีเผลอที่ไรแม่งเกลือตลอด พะโล ฝรั่งเศส เมยอง ไม่เมยองไม่ได้อะไม่เมยองไม่ไม่ได้อะไปครับน้องอ่ะเชื่อทุกสูตรต้องมา
ฟังเพลงนี้ก่อนเปิดครับ
เออ
จะได้ตึงๆ เอช ที ที พี เอสโคลอนสแลชสแลช
ครับน้องชายพี่
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทยูทูบดอทคอมสแลชวอชวีเท่ากับ
เฮ้ยกุลิตอ๋อไม่ใช่กุลิตซี เอฟกุลิต ซีเอฟ
ที คิว เอ็ม นอย แปด ซี
อุ้ยร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอตัวเหี้ยอะไรวะฟานวูฟวูฟสวิงเกิลไอ้ชื่อร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอแต่ว่าร้อยยี่สิบเอ็ดราคาแค่สองแสนนี่ถือว่าถูกเหี้ยเลยนะบอกเลยอันนี้อะไรชั้นดีเลยเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลยครับ อาร์ ที เอ็น โอเค ยู ซี แอล อาร์ บี พูดไม่ออกว่ะ แอล เอ็น S เสียง ซี เอ็ม ใครวะ ใครอ่ะ เปเล่ ไอ้พะโลมาดีๆดี เฮ้ย อาร์ ที เอ็น อีกแล้ว เฮีย อาร์ บี อังกฤษ ที่นี่มาบ่อยเนาะมึงเป็นอะไรกับกูปะเนี่ยห้าใบท้ายใจกูแม่งตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วเนี่ยบอกเลยน้องใจกูตุ้มตุ้มต่อมต่อมชิบหายเลยเนี่ยตอนเนี้ยกูขอนะกูขอนะครับเพื่อนกาลีน่ามาเดี๋ยวผมขอคัดนักเตะสักครู่ครับเพื่อนอ่ะน้องไม้พร้อมเมื่อไหร่น้องไม้เปิดอ่ะเดี๋ยวพี่เวเขาเปิดเพลงให้ด้วยอ่ะพี่เวจะทำได้ใหม่มาชุดหนึ่ง
อ่าอ่าลุย
อ่ะอ่ะเปิดไปกดที่เลขหนึ่งอ่ะเออกดกดไปเดียวทีละใบอ่ะเอออาจจะทำได้ไหม
ไม่เธอเต้นโชว์ทุกคลิปเลยเหรอ
ทำได้หรือเปล่า ไก่เฮียเวมันกดอ่ะอาจจะทำอ่ะพอเฮ้ยเยอรมัน แอล ดับเบิลยู เยอรมันเฮ้ยใครวะซาเน่ปะ
อ่านี่นี่เฮ้ย
อุ้ยโอเคอันนี้โอเคโอเคอันนี้ดีดี
อันนี้ใครเปิดอันนี้ใครเปิด
อันนี้น้องไม้ดิโอเค
เฮีย
เยี่ยมเยี่ยม
อย่างอย่างนี้ต้องเต้นบ่อยๆนะ
อีแต่มอสบอกมอสมีแล้วมอสซื้อนอกมาเป็นหมื่นเลยตัวนี้เออ
เออ
จริงเหรอ
อันนี้ถือว่าคุ้มอันนี้นี่ถือว่าคุ้มเพราะพลังมันเยอะไงเออ
อ่ะพร้อมครับน้องไมค์พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับผมอ้าวกดไปแล้วเฉยไอ้ไม่
เกิด
ไปดิ
รออ้าวเอบัลลับนี่ทำงี้ เฮ้ยฝรั่งเศส
เธอเลิกเต้นก่อน
กองหน้าฝรั่งเศสไอเวปัปเป้
กลับไป
โอเค
เฮีย
เออสามล้านห้า
เพลงดัง เป็นไร
ไปหยิบย้ายหน่อย ไปหยิบย้ายหน่อยดิ
ต้องเต้นต่อนะ
น้องไม้เดี๋ยวรอสัญญาณพี่เวลก่อนสิพร้อมยัง
พร้อมยังอ่ะ
อ่ะพร้อม
อ่ะ
อ่ะกดเลยเอ้าโอ้โหไม่ไม่เต้นนะเต้นนะพี่เวเขาหน่อย
เพลงเยอะ เพลงเยอะ
เต้นนะพี่เวเขาหน่อยบราซิล
ปล่อยเป้ฟรีได้ไหมกูจะรีบไปปั๊มเอมเลย
ซีบีว่ะเว เชลซี
เดโก้
โอ้โห
อาติโก
น้องไมค์เปิดสองใบเท่ากับไอ้แก่บอลสิบใบ
โอ้โหกูทีบอ่ะน้องไม้พี่ขอเปิดบ้างได้ปะ
อืม
ถ้าเกิดแบบใครได้ราคาถูกกว่าโดนจูบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูรังเกียจนะรังเกียจนะโอเคโอเคโอเค
แค่นี้ก็รู้แล้วดิ
เออ หูรังเกียจจัดโอ้โห
ว่าเขาคิดยังไง
ทำไมถึงได้เปิดเยอะจังปกติ
เฮ้ยอังกฤษ เอสที่อังกฤษ แฮร์รี่เค
เอ
น ตัวเดิมก็เพิ่งขายออกมึงมาอีกตัวแล้วเหรออย่าจูบเลยไอบอลปากเหม็นเดี๋ยวกูถีบน้องไม้พี่ขอฮาแลนด์หน่อยนะว่าอ่ะ
โอ้โห เออเออ
อันนี้แหละถ้าเกิดน้องไม้ได้ฮาแลนด์พี่โอนให้น้องไม้สองพันเอาวะ
จริงโอนด้วยโอนด้วย
อ่ะไอเวให้อีกสองพันเป็นสี่พันไอมอสให้อีกสองพันเป็นหกพันเออจริงถ้าเกิดได้
อืม อืม
มันจะมีหรือเปล่าทำไมพวกเธอต้องให้เยอะขนาดนี้
ฮาแลนด์หรือว่าดีอาร์ตอ่ะ มันมีมันมีก็เปิดมาดิอ่ะพร้อมยังอ่ะเดี๋ยวให้คุณเวเขาบอก
มี
พนมมือด้วย อ่ะเปิด
ทำไมเราต้องมาจี้ตามเธอ
เอ้ย เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เฮ้ยเสียงกาลากินี
เสียงกาลากินีคุณเวไหมโหหนักแล้วดิ
เสียงอะไร
หนักแล้วอย่างนี้ซวยละ
หนักแล้วดิ
ไอ้เหี้ยมันไปโดนเสียงกาลากินีขอโทษทีว่ะ
เฮ้ย ไอ้เฮ้ย สเปนโอ้โหไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเสียงกาลากินีกูว่าแล้ว
ใครอะเว
อาเซซิโอ
โอ้โห
อุ้ยถูกสุดเลยอ่ะ
โอ้โห
วันนี้
ไปโดนเสียงกาลากินีอะดิ
เสียงอะไร
เสียงพี่โทนี่อะดิไม่ใช่ อ่ะอันเนี้ยคุณต้องช่วยพี่จ่องเขาหน่อยนะเพราะว่าพี่จ่องเนี่ยเขามาไอดีเขามาเจอคุณครั้งแรกผมรบกวนนะคุณเวน้องๆพี่บอกเลยว่าหนักสัตว์ตอนเนี้ย ถ้าเกิดสามใบเนี้ยไม่คุ้มอ่ะพี่บอกเลยนะโดนกระทืบพี่เนี่ยจะโดนพี่พี่จ่องกระทืบขอคัดแป๊บนึงนะทุกคนคุณเวคุณช่วยผมลุ้นก่อนัดีสามใบท้ายแล้วนะ
คร บ อ่ามามามาผมดูคุณอยู่อ่ะ
เออผมขอหนึ่งบทเพลง
ลูเบเดียส
ได้ไหม
ลุย
เฮ้ย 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 ยัง เฮ้ยเดียร์คุณซีเอฟ
โปรตุเกส
โอ้โหโจตะ
โจตา
เฮียกระโหลกเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยมันควร
กูเห็น C อ่ะกูเห็น
ซีบีได้แล้วไอ้เหี้ย
C อ่ะกูนึกว่า ซี บี เมื่อกี้ฮะไอ้เหี้ยกูลุ้นจิกูแบบไอ้เหี้ยตากูฝาดไปกูแบบ ซี บี เฮ้ยมึงจะไม่มาเลยเหรอน้อง
อ่าลุ้นโปรตุเกสก่อนเว้ย
ขอล้านล้านก่อนไม่เอาโบเกตแล้วไม่เอาโบเกตแล้วลุ้นยากเว้ย โอ้สเปนไอ้เหี้ย
โอ้โห เนี่ยกูบอกแล้วไง
เฮ้ยกิมาโดโอเค
กิมาโด
กิมาโดร้อยยี่สิบสี่โอเคโอเคเรากิมาโด
โอเคโอเค
กิมาโดอยู่กิมาโดอยู่
โอเคโอเค
อันนี้ไม่แย่อันนี้ไม่แย่เลยกิมาโด
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
คุณเมย์คุณต้องแบบมีบทเพลงที่ช่วยผมแล้วว่าใบท้ายนะ
ครับ สองเพลงเลยผมให้สองเพลงเลย
ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบท้าย เอ้ยคุณเวฟมึงบ้าอะไรของมึงล่ะโอ้ไม่กูพักเลยมั้ง ซี เอ็มเยอรมัน
คิมมิก กอเลกา
กอเลตก้าใช่ไหม ล้านสอง สองล้านสองเลยเหรอสองล้านเลยเหรอเฮ้ยผมว่าโอเคนะสามหมื่น
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
เราได้ตัวเลี้ยวพูที่พี่เขาอยากได้ตัวหนึ่งอาจจะไม่แพงและเราก็ได้ตัวร้อยยี่สิบสี่ตัวหนึ่งและเราก็ได้ตัวสองล้านล้านตัวหนึ่งที่เป็นเมตา
จริง ไม่ไม่ไม่ผมว่าไม่ได้แย่ตัวนี้โอเคโอเครับได้
เนี่ยว่ากิมาโดก็ไม่มีไม่มีคนขายฟรีหรอกมั้งเอ้ยกดลบ มาครับทุกท่านสองหมื่นเอาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทีเผลอดิคัดปุ๊บแล้วก็แอบเปิดครับปุ๊บแล้วก็แอบเปิดเลทปรับไม่ทันเมสซี่
พี่บอลพี่ได้สั่งชาชาละวันไว้ไหมครับ ตอนนี้ผมลากมาหน้าบ้านพี่แล้วจะลงมารับหรือวางไว้
โอเค วางไว้วางไว้ชาชาละวันอะแต่ล้านล้านได้ใช่ไหมเออร้อยยี่อ่ะกูกดอีกดอกเลยทีเผลอแค่นั้นแหละ กดอีกดอกกดอีกดอกทีเผลอทีเผลอ เฮ้ย ซี บี โอ้โห